สวัสดีค่ะสาวหวึ่ง Channel นะคะ วันนี้สาวหวึ่งมาปอกมะพร้าวกับบ่าวหยองที่ซอยวัดบัวโรยอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มาปอกมะพร้าวช่วยสาวหวึ่งด้วยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาปอกพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ใส่ถุงมือด้วยนะคะ โอ้อันนี้ลูกโตมากเลยค่ะ คุณผู้ชม ลูกละสิบสองบาทนะคะ ใหญ่มาก ต้องใส่ผ้าปิดจมูกด้วยค่ะ เพราะว่า มะพร้าวเขาจะมีขุยอย่างเงี้ยค่ะ เวลามันปลิวเข้าจมูกจะจามอะค่ะ ต้องใส่ด้วย มีถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะคมเดี๋ยวจะบาดมือค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ คุณผู้ชม ฝนจะตก อากาศกำลังเย็นสบาย มาปอกอยู่ข้างบ่อ บ่อ บ่อปลาดุกกับปลานิลนะคะ ถัดไป
นะเลี้ยงปลาดุกเป็นเหยื่อ จับจับจับ
วันนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าลูกอะค่ะ คุณผู้ชม มาช่วยสาวหวึ่งปอกด้วยนะ มะพร้าวเยอะมาก สาวหวึ่งขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวหวึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหวึ่งด้วยนะคะ
โอเค
สิบสองบาท ก็ตามราคาก็น่าจะตามไซส์ค่ะ คุณผู้ชม ลูก ลูกเล็กก็มีค่ะ นี่ก็จะประมาณ น่าจะหกหรือเจ็ดบาทค่ะ ลูกเล็ก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูลูกเล็ก อืม ลูกนี้ดึงยาก นะคะ เดี๋ยวสาวหวึ่งพาไปชมบ่อปลาก่อนนะคะ มือบังกล้องขอโทษค่ะ พาไปชมบ่อปลาดุกนะคะ ข้างหลังก็เป็นบ่อปลานิลนะคะคุณผู้ชม นี่คือบ่อปลาดุก ก็จะมี ปลาที่ตายจากอีกบ่อนะคะเขาก็เอามาให้เป็นอาหารเป็นเหยื่อ ของปลาดุกบ่อนี้นะคะ นู่นค่ะอยู่หัวมุมตรงนู้นปลาดุกกำลังฟาดเหยื่อกันใหญ่เลย เรียบร้อยแล้วค่ะสาวหวึ่งกลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ